สวัสดีครับ เย็นวันนี้ ขยายพันธุ์ข่าเหลืองครับผม ในริมบ่อ ข่าเหลืองจากสวนของคุณนายหน่อยเองครับผม เมื่อวานนี่ขุดมาได้หน่อยหนึ่ง สามต้น สามต้นต่อหลุม หัวบักใหญ่เลยครับนี่ ลำต้นถ้าบ่ตัดนี่สูงมากเลย ข่ามันแตกข้างเนาะครับเนาะ ข่าแตกข้าง หัวข่าเพิ่นสิแตกออกข้างเรื่อยๆ เหมือนกัน ผักสิงไคคือกัน แตกออกข้าง บ่ต้องปลูกลึกครับผม บ่ต้องเอาลงลึก เพราะว่าถ้าเพิ่นขยายเพิ่นก็จะแตกขยายออกข้างๆ เรื่อยๆ บูแบบนี้ อันนี้บักขามยักษ์ครับ บักขามยักษ์ สองต้น สองต้น ต้นละ 100 บาท พันธุ์มะขามยักษ์ แบบหน่วยใหญ่ๆ นะครับ นี่ ซื้อมาสองต้น อันนี้ซื้อจากตลาดนัด ศูนย์การค้าเดชอุดมวันพุธ ต้นละ 100 บาทครับผม แล้วก็ข่างามๆ นี่ ข่าเหลืองนี่ ของจากสวนเราเองครับผม ใครอยากปลูกก็ขอมาได้แล้วครับ คนละห้าต้นหกต้น แจกฟรี แต่จ่ายค่าขนส่งเองเด้อ <laughs> ก็พอมีอยู่ครับผม มีเนี่ยหลายเติบอยู่ พอได้แบ่งปันอยู่ ไม่ได้จำหน่ายเนาะ มันบ่ได้ว่าถึงกับว่าจำหน่าย แต่ว่าถ้าเอาไปปลูก หรือไปขยายพันธุ์ต่อไป หรือว่าสิมาเอาไปใส่ลาบเป็ดก็ยินดีเด้อครับเด้อ ขอข่าเหลืองไปใส่ลาบเป็ดเนี่ยว่าซั่นก็มาได้ครับ เดี๋ยวสิเอาข่าใหญ่ให้ <laughs> ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม รอชมผลงานเด้อ ข่าเหลือง